สวัสดีค่ะ มีหลายๆคนนะคะก็สอบถามมาว่าแล้วจะเลือกทานโปรตีนจากท้องตลาดเนี่ยอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเตนก็เลยอยากจะมาบอกความแตกต่างนะคะ ระหว่างโปรตีนที่มีในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปอะค่ะ ซึ่งมาจากพืชแค่ไม่กี่ชนิดนะคะ หลายๆยี่ห้อเลยในท้องตลาดอะค่ะ เป็นโปรตีนก็จริง แต่มีไม่ครบตามที่ร่างกายต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะเห็นผลไม่ชัดเจนเมื่อทานไปค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวโปรนอสค่ะ คิดโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทั้งทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพครบเลยละค่ะ ก็เลยทำให้ตัวโปรนอสเนี่ยค่ะ มีโปรตีนครบนะคะ จากพืชทั้ง 7 ชนิดค่ะ มีกรดอะมิโนครบทั้ง 9 ตัว แถมยังมีไขมันดี MCT oil อีกด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ผิวพรรณนะคะดูดีขึ้น เห็นผลชัดเจน และที่สำคัญควบคุมหิวได้นาน ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่สายวีแกนไม่ควรพลาดค่ะ หรือว่าใครที่เป็นสายสุขภาพต้องการจะควบคุมน้ำหนัก หรือช่วยให้ออกกำลังกายได้แข็งแกร่งได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็สุขภาพดีขึ้น ขอแนะนำเลยละค่ะ แล้วจะติดใจค่ะ โปรนอสค่ะ